แน่นอนครับนี่คือคำบรรยายวิดีโอ YouTube ที่แปลเป็นภาษาไทยสำหรับเรือพิฆาต ROKS Chungmugong Yi Sun-sin DDH-975 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมรีวิวสเปคและคุณสมบัติครบ หกร้อย คำพร้อมแนะนำช่อง NK Auto Hub ที่ต้นเรื่องและปิดท้ายด้วยการชวนกดติดตาม ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ศูนย์รวมข้อมูลลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรือพิฆาตที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลี นั่นคือ ROKS Chungmugong Yi Sun-sin DDH-975 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเรือพิฆาตอเนกประสงค์ที่ได้รับการอัปเกรดให้ล้ำสมัยในทุกมิติ พร้อมตอบสนองทุกภารกิจในสงครามทางทะเลยุคใหม่ เรือลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเรือพิฆาต KDX-II ที่เกาหลีใต้พัฒนาขึ้นเอง โดยได้รับการออกแบบให้รองรับภารกิจหลากหลาย ทั้งการต่อต้านเรือดำน้ำการป้องกันภัยทางอากาศ และการรบผิวน้ำเรือมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และระวางขับน้ำประมาณ ห้าพันห้าร้อย ตันขับเคลื่อนด้วยระบบ CODOG ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซล และกังหันก๊าซ ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามสิบ นอต และสามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบห้า ROKS Chungmugong Yi Sun-sin ได้รับการติดตั้งระบบอาวุธขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส สำหรับปล่อยขีปนาวุธหลากหลายประเภท ระบบเรดาร์ล้ำสมัยคล้ายระบบ Aegis ซึ่งสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้า ระบบป้องกันภัยทางอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ และการผสานข้อมูลจากเซ็นเซอร์หอลายจุดเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำ สำหรับการต่อต้านเรือดำน้ำเรือมีโซน่าความละเอียดสูงท่อยิงตอร์ปิโดแอร์ลานจอดเฮลิคอปเตอร์พร้อมโรงเก็บ สนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ทางทะเลเช่น เอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า Wildcat ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการลาดตระเวนและตรวจจับภัยใต้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นระบบอัตโนมัติความปลอดภัยของลูกเรือและการควบคุมภารกิจภายในเรือมีระบบควบคุมเพลิงและระบบจัดการความเสียหายแบบดิจิทัล พร้อมห้องบัญชาการที่ใช้เทคโนโลยีจอสัมผัสและซอฟต์แวร์ควบคุมอัจฉริยะ ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็วและแม่นยำ ดีไซน์ของเรือยังคงโดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบพรางตัว เพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ มีลายพรางเฉดเทาและสัญลักษณ์ของกองทัพเรือเกาหลีใต้ชัดเจน มาพร้อมระบบสื่อสารยุคใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับพันธมิตรในภารกิจร่วมระดับนานาชาติ ROKS Chungmugong Yi Sun-sin DDH-975 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือสัญลักษณ์ของศักยภาพกองทัพเรือเกาหลีใต้ในยุคใหม่ ทั้งในแง่เทคโนโลยีการป้องกันประเทศและบทบาทระดับสากล มันไม่ใช่เพียงแค่เรือรบแต่คือฐานบัญชาการเคลื่อนที่ทรัพยากรตอบสนองฉับไวและป้อมปราการลอยน้ำที่พร้อมปฏิบัติภารกิจทุกรูปแบบ ขอขอบคุณที่รับชมการรีวิวเจาะลึกเรือพิฆาต ROKS Chungmugong Yi Sun-sin DDH-975 หากคุณสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์อนาคตและระบบป้องกันประเทศอย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์คุณภาพในอนาคต ฝากกดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ